สำบายดียามเช้าพี่น้องเอ้ย สำบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ย บรรยากาศตอนเช้าๆ อยู่เถียงนา อยู่เถียงนาเฮาคือเก่า น้องเมมออกมาปล่อยงัว <coughs> น้องน้ำก็กวาดขี้อัดอยู่นี่แหละ <coughs> เครื่องบินมาแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ สิวหูเฮ็ดบ่กะด้อแท้
สบายดีพี่น้อง สบายดียามเช้าพี่น้อง อากาศหนาว เย็นแฮง
น้องเนยก็ตื่นมานางก็ลงเถียงนานางแล้ว
ตื่นแล้วน้องเนยก็ตื่นก่อนเฮาอีก ก็สิลงเถียงนานาง
นึ่งข้าวควันกุบๆ อยู่เทิงพี่น้อง
ไม่เดินพี่น้องเอ้ย
นก <coughs> มันก็แปนเนี่ยพี่น้องเอ้ย ตัว
อันนี้บนทำไมก็
แค่นี้มันบ่จักตอก อากาศนี่ยามเช้าก็สิสงัดเด้อพี่น้องเอ้ย พอสิสวยแหน่มันก็สิลมบัดนี้
แล้วเช้ามันสิเป็นแบบนี้แหละ แต่พอสวยมากอะลม
ดอกหญ้าอันนี้ก็
งามเนาะ
พี่น้อง หน่อไม้ตามเดิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย พ่อบ้านก็ประกาศแต่เช้าๆ เสียงสนั่นอยู่
แล้วเฮามาอยู่พี้
เขาเจ้าสิไปขุดท่อ ไปขุดอันฝังท่อ เพราะว่าเขาสิมาเฮ็ดทางเด้ เขาสิมาถมทางใหม่แล้ว
ชาวบ้านนำซ่อยกันเนาะ อีหยังกะชาวบ้าน ซ่อยกัน เก็บเงินชาวบ้าน ชาวบ้านกันเที่ยวเนาะ ซ่อยกัน ซ่อยกัน แต่ว่าบ้านบ่าวดาวยังบ่ทันแล้ว ยังสิเก็บเงินต่ออยู่พี่น้อง เดือนละเท่าใดเกาะ
จักเฮือนละเท่าใด
600 รวมเบิดนะ
เฮือนละ 600 600 กับ 20 บาทประมาณนั้นแหละ
อ๋อ บ่อนนี้จูดเด้ บ่ต้องเฮ็ด
ลมพัดมาเด้
จูดบ่อนนี้เด้นะ
แถวนี้มันก็ต่ำๆ พี่น้องเอ้ย ฝนตกมาน้ำไหลโค้งไปมาลำบาก คันเขามาจกหนองก็สิเอาเข้าถมเบิดแหละแถวตะล่างนำ <coughs> ให้มันสูงขึ้น
เฮาเปิดประตูแล้วมันปิวเข้ามา คันบ่มีตะหน่างเหล็กนี่แฮงพี่น้องเอ้ย อันนี้ยังว่าตะหน่างเหล็กคั่นไว้ จั่งบ่อันนี้
ต้นไม้หลายเด้แถวข้างๆ รถ ใบไม้ปิวมาติ ยามนี้ยามใบไม้หล่น เริ่มหล่นแล้ว มาแล้ว เจ๊เลยมาแล้วพี่น้อง <coughs> มา ได้อีหยังมาฝากเจ้านี่ สิมาฝากแต่เช้าแท้ มาพี้แล้วโตน่ะ
อีหยังให้ทวด
เขียดน้อย <laughs> ป๊าด พี่น้อง ป๊าด เขียดน้อย เขียดน้อย เอาเบิ่งก่อน ขอบใจเด้อน้องเนย เอาฝาก มาดู
เธอ ยังไงเติบ บ่ได้จับง่ายๆ ได้นี่ เอามาขายแล้วเอามาฝาก เออ เดี๋ยวสิเอาบักกล้วยให้เด้อ ถ้ามื้ออื่นก่อน
แม่มาสิเยื่องอีก
เอา เดี๋ยวเอาไปโคมมาสากนำ เอาไฟเป็นสากที่
เพื่อสิได้เท่านี้บ่ได้ง่ายๆ ได้จับเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นขีด 2 ขีด หลายบ่เราอะ
เป็นแผ่นอยู่
แคมห้วยโตใด
แคมห้วยโตเฮาไปไขว่หั่นล่ะ
เออ เขียดน้อย เขียดน้อยหลายพี่น้องเอ้ยนี่
เดี๋ยวโคมเบิดก่อนแล้วอะ
ไปสากไป
ทำบ่รู้ไปสากย่างเหล่นคืออันนั้นน่ะ บ่ช้านะ อันนี้ว่าอยู่ เราก็ได้นะ พอดี มาแบ่งให้เฮากินอยู่
เลาก็เก่งเด้ เยื้องเขียด
เอาเหล็กกับไฟมานำเลย
ได้หมากบวบ ได้หมากบวบ
นี่พี่น้อง หมากบวบ
หมากนะ เฮาเห็นโตเจ้าจับนะ
นี่ โอ้ หมากแดง แดง พอดีแกง เด้ละหมากหนึ่ง เข้าไป
ฮะ
เด้ละ นั่น บ่าวดาวจูดขี้เหงื่อพี่น้องเอ้ย อนามัยเถียงนาน้อยเฮา
โอ้ ใหญ่เลย
ไปจูดทางพู้น สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง
ตื่นแต่เช้าอีหลี เนี่ย เสียงแม่น้ำก็จะหาย <laughs> ตื่นแต่เช้าอีหลี น้องเนยก็ได้
เฮาฝันว่าแม่น้ำ แม่น้ำพ่อดาว
โอ้ย ถีบพาเขาจนสิมุ่น
ตื่นมาบ่เจ็บขา
แม่น ตื่นมาจนเจ็บขา จักหน่อยตึ้ง จักหน่อยตึ้ง เนยสิม้างฝาบ่ พ่อเข็มว่า เป็นหวัด น้ำหมอกลงพี่น้องเอ้ย ตอนเช้าๆก็ได้ จูดขี้เหงื่อ จูดขี้เก็บขี้เหงื่อ จูดแถวเถียงมันจั่งสะอาดสะอ้าน เนยเบิ่งแน่ หมากเล็บแมวนะ โอ้ย แม่น้ำเห็นก็ยังอยากแล้วนี่นะ ดำดำเลย นี่ต่ำๆนี่ก็มีนี่ นี่ ถ้าต่ำๆนี่ก็สุกพี่น้อง นี่ เด้นี่ นี่ นี่ ต่ำๆนี่เนยนะ เป็นพวงอยู่ บ่าวดาวฉีดลงมาให้บ่ เดี๋ยวสิเข้าไปกวาดในตะล่างอีกก่อน กวาดออกมา บ่ติดบ่ จูดขี้เหงื่อ จูดขยะไปพี่น้องเอ้ย ใบหมอกใบไม้ กวาดจูดแถวเดิ่นนี่แหละ ให้มันสะอาดสะอ้านเนาะพี่น้อง ไคกว่ามันฮก สัตว์สาราสิ่งก็สิมาอยู่ แมงงอดแมงเม่าหั้นแหละ ตอนนี้นะพี่น้องเอ้ย กะว่านึ่งข้าวใกล้สิสุกแล้วก็อีเอี้ยงมันมาอีกแล้ว เขียดอีกเลย เขียด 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 ใส่ถังไว้ลูก มันสิไปจิกเขียดเพิ่นน่ะติ <laughs> ได้บักหลายหนึ่งเนาะพี่น้อง ข้าวกำลังสิสุกแล้ว มันหอมข้าวใหม่แม่น้ำนี่ มันจั่งมานะ หาเวลาแล้วเพิ่นมาโลด นกเอี้ยง มาเป็นมื้อที่เท่าใดละบ่ฮู้นี่นะ
วันที่ 13
โอ้ มาบอกเลขบ่ ฮะ
จับสายไฟอีก
เออ ไปจับสายยาง จูดขยะขยะท่าเทียงอะไรพี่น้องเอ้ย พู้น เอาข้าวมันกิน เอ้า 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 เอ้า
โอ้ย บ่ถึง
บินเลยพู้น นกกะหา เออ เอี้ยง มาบอกเลขบ่ เลขไทยสิออกหยัง ออกเลขนกบ่
อีเอี้ยงบ่
ออกนกอีเอี้ยงบ่ น้องเนยว่า ข้าวกำลังสิสวย มันหอมข้าวเลยฮะ ก้าวส่ำนี่ละมาโลดนี่ เบิ่ง จิกๆ ให้มันลองกินเบิ่งดู
มันฮ้อนได้แม่
เนื้อมันเหนียว <laughs> ลืมเอาใส่น้ำให้มัน ให้คนก็เอาข้าวให้มันกินแหน่เด้อ ว่าซั่น แม่นเอาข้าวให้กินอยู่พี่น้องเอ้ย อันนี้กำลังสิสิก โอ้ย ขวดข้าวเขาคือขาดแท้ มาแล้วแม่น้ำสิซื้อเอาใหม่
ชิบเอา
ไปแล้ว เดี๋ยวจักหน่อยมันก็มา ข้าวเหนียวฮ้อนๆ นึ่งใหม่ๆ เอี้ยงหิวข้าวแล้วบ่ เอี้ยง เอี้ยง มาหาแต่เช้าแท้ เอี้ยง รีบไปรีบมานี่นะคะ อยู่เถียงนาก็มีความสุขเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> แม้แต่นกมันยังคิดอยากมาอยู่นำเฮา <laughs> สะอาด พอทำความสะอาดเดิ่นละมื้อวันเสาร์บ่ดาวสิชวนน้องหลีดน้องเนยหามต้นไม้ออกไปทางพุ้น บ่แม่นหาม มันลักฮั้ว เพราะว่าสิอ้อมหนองเด้ อ้อมคันหนอง เออ บ่บักกล้วยก็สุกแล้วบ่ พ่อให้ ใช่ เบิ่งเด้ เป็นหวัดกึกๆ ก็ยังอยากกินบักไง อ่ะ
ลูกหมากหนึ่งเข้าไปเมื่อกี้
สาม สี่
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
ถูกต้อง
อ่ะ อีเอี้ย
ในผักบัวฮะ ว่าสิปลูกมื้อนี้เด้อนี่ เป็นจั่งใดน้อ โอ้ย ยังบ่ทันได้ป่งฮาก ว่าสิป่งฮากจักหน่อย ว่าจั่งสิเอาไปปลูก แม่ย่าได้ตัดหัวไว้ให้ ยัง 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 พี่น้องเอ้ย
กินบ่เอี้ยง
กินอยู่
อ้าว
เฮ้ย อะไรหวานๆ มันวะ <laughs> จักได้สิห่อไว้ดีๆ พี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันห่อ หากะล้างขึ้นมา เบิ่งหมากกล้วยฮะ คือคิ้วแท้นี่ พอละจุดยังวะ เอี้ยงกินบ่บักกล้วยเอี้ยง
ไม่ใช่
กินบ่ขาดปาก ให้มันชิมมึงดู มันอยากกินบักกล้วยบ่จ๊ะ กินโลดเนย มันบ่สนใจแล้ว มันถ่ากินข้าวแม่น้ำพอ เดี๋ยวสิแบ่งให้ยายน้องเนย แล้วก็แบ่งให้พ่อน้องดิดนำ เพราะว่าพ่อน้องดิดก็มักกิน
เอานี่
แต่ว่าข้าวน่ะขายเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ข้าวสาร น่ะ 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 โน โน ถ้ามันสุกอีกจักหน่อย ให้มันเหลืองๆ ซะก่อน ให้มันจังงามเนาะพี่น้อง อันนี้ยังแข็งอยู่ กล้วยทั้งเบิดน่ะ 10 เท่าไหร่ก็ 12 13 หวี
สี่หน่วย
เอาซะ
หนึ่ง สอง สาม สี่
กินบ่เอี้ยง หมากกล้วย มาให้จับแน่สะมา ขยะหมากกล้วยนำ ให้จับแน่
ลักกี้ ส่งรอ มันเหลือสามหน่วย ลักกี้จึงให้มันจะกินข้าวหน่วยหนึ่งเลย แล้วก็มันเป็นสี่หน่วย
จ้ะ คนกลุ่มคนกอง
เอี้ย
จิ๋วเลยพี่น้องเอ้ย ให้เอี้ยงดู เอี้ยงมันกินได้หมากกล้วย มันมักกิน
มันถือกลางแห่ง
มันกินหมากกล้วยนะ กินแล้วไหม โอ้ย อยากกินแต่ข้าวแสดงว่า กล้วยสุกคาเครือเนาะ แซ่บตัว หวานแฮง
หวาน
หวานแฮง <laughs> เฮากินน้ำน้องเนยหิวเนาะ ตื่นมาก็ชวนน้องกินรสหน่อย
เจ้าก่อน
ไปหาช่วยเขาก่อนบัดนี้ ขอบคุณหลายๆ เด้อป้าลุงที่เข้ามารับชมคลิป
บาย
บ๊ายบาย